สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คุยสาระ เอช อาร์ Channel วันนี้ผมมีข่าวสำคัญมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับสูตรใหม่ของเงินสมทบประกันสังคม แนวคิดคือจ่ายมากได้มาก โดยจะปรับเป็นระบบบันได สาม ขั้นตามรายได้ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ขั้นที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพดานค่าจ้างจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เงินสมทบสูงสุดต่อเดือนจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สิทธิประโยชน์ก็ปรับเพิ่มเช่น เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยจาก เจ็ดพันห้าร้อย เป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์คลอดบุตรจาก สองหมื่นสองพันห้าร้อย เป็น สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพจาก เจ็ดพันห้าร้อย เป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจาก เก้าหมื่น เป็น หนึ่งแสนห้าพัน บาท เงินทดแทนกรณีว่างงานจาก เจ็ดพันห้าร้อย เป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เงินบำนาญส่งสมทบ สิบห้า ปีจาก สามพัน เป็น สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วน ยี่สิบห้า ปีจาก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เป็น หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน ขั้นที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพดานค่าจ้าง สองหมื่น บาท เงินสมทบสูงสุดต่อเดือน หนึ่งพัน บาท สิทธิประโยชน์เช่น เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์คลอดบุตร สามหมื่น บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เงินทดแทนกรณีว่างงาน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เงินบำนาญส่งสมทบ สิบห้า ปี สี่พัน บาทต่อเดือน ส่งสมทบ ยี่สิบห้า ปี เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ขั้นที่ สาม เริ่มปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไป เพดานค่าจ้าง สองหมื่นสามพัน บาท เงินสมทบสูงสุดต่อเดือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิทธิประโยชน์สูงขึ้นอีกเช่น เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์คลอดบุตร สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เงินทดแทนกรณีว่างงาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เงินบำนาญส่งสมทบ สิบห้า ปี สี่พันหกร้อย บาทต่อเดือน ส่วน ยี่สิบห้า ปี แปดพันห้าสิบ บาทต่อเดือน เหตุผลที่ต้องปรับ หนึ่ง เพื่อให้เงินทดแทนเพียงพอกับค่าครองชีพ สอง เพื่อกระจายรายได้จากผู้มีรายได้สูงไปสู่ผู้มีรายได้น้อย สาม เพื่อเพิ่มโอกาสปรับสิทธิประโยชน์ในอนาคต และ สี่ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กองทุน ป้องกันการขาดดุล โดยเฉพาะในยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ แม้บางคนจะต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้น แต่ก็แลกกับสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นผู้ประกันตนควรศึกษา และวางแผนการเงินให้สอดคล้องกับสูตรใหม่ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของคุยสาระ เอช อาร์ Channel ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม หรือแชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ